มีรูขาดนะครับ จากขนส่ง มีรอย มีรู มีรอยนะครับ อืม โอ้สุดยอดเลยครับ ใส่กล่องมาให้ใหม่เลยครับ ขอบคุณมากเลย <laughs> หรือว่าเคลมไฟตัวใหม่ให้เลย
อืม
หรือว่าเคลมไฟตัวใหม่ให้เลย
ไม่รู้ ตัวเก่าแล้ว
แต่มัน ฮะ
ตัวเก่าเขาซ่อมให้หรือเปล่า
ตัวใหม่ก็ใจถึงเลยแหละ รอยแตกถึงข้างในนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นโดนหรือเปล่า มาลุ้นกันครับ อ๋อ ตัวเก่า สีชมพู โอ้โห ให้รีโมทมาด้วยครับ ขอบคุณมากเลย ให้รีโมทเพิ่ม แต่เหมือน cover ตัวนี้จะใหม่ cover ใหม่ body เก่าทำ mark ไว้สีชมพู อ่า ดูแผงข้างหน้าครับ ข้างหน้าโอเคครับใหม่ เอ้ย อันเดิมมาแหละ โอเค
โอเคไหม
โอเค
ปิดแล้วนะ
โอเค